สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูการปลูกมะเขือเทศนะคะ อันนี้จะเป็นมะเขือเทศที่ปลูกเอาไว้รอบๆบ้านค่ะ
아무렇지 않은 척
มะเขือเทศจะสามารถให้ผลผลิตได้หลายรุ่นนะคะ ใส่ปุ๋ย ส่วนใหญ่ที่ใช้จะเป็นพวกปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยคอกค่ะ แล้วก็เติมดินกลบโคนต้นให้ด้วยนะคะ
길었어
ก็จะสามารถเก็บเกี่ยวไปได้หลายเดือนค่ะ
또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can't control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Hey, hey, yeah, yeah. 난 좀 더 빨리 널 잊어야만 해. 우리 헤어졌던
วันนี้จะพามาเพาะมะเขือเทศนะคะ อันนี้จะเป็นของยี่ห้อสอนแดงค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วคือเมล็ด ของมะเขือเทศเนี่ยจะค่อนข้างงอกได้ง่ายนะคะ สามารถใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ที่เราหาซื้อได้ค่ะ ก็จะใช้เป็นพีซมอสเหมือนเดิมนะคะ
잊었다
ในการเพาะต้นกล้าเนี่ย ต้นอ่อนเนี่ยคือแนะนำให้ใช้เป็นตัวพีซมอสจะดีกว่าค่ะ เพราะว่ามันจะอุ้มน้ำแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกับเมล็ดได้ จะทำให้เมล็ดงอกได้เร็วค่ะ
I miss you, baby. Yeah. 너무 어려워. 항상 이별은 쉽지 않아. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게, yeah. Hey, hey, yeah, yeah. Hey, hey, yeah, yeah. Hey, hey, yeah. 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게. 조금은 서툴렀던 그래서 더 생각나나 봐. 자꾸 뒤척이게 돼. 준비하지 못한 이별이라 그랬었나 봐. 수요일 밤이
ลักษณะของเมล็ดมะเขือเทศก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ
말없이 걸었었던
ไม่ต้องใช้หมดซองนะคะ เพราะว่ามันจะเยอะค่ะ ก็โรยห่างๆกันหน่อยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้เป็นพีซมอสเนี่ยกลบอีกทีหนึ่งกลบบางๆก็พอค่ะ แล้วก็รดน้ำนะคะ แล้วก็วางไว้ในที่ร่ม ประมาณ 2-3 วันก็จะเริ่มงอกแล้วค่ะ
I miss you baby. 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게.
เพื่อนๆจะหาฝามาปิดเอาไว้ มันก็จะเป็นการควบแน่น ก็คือจะงอกเร็วขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ แต่จริงๆแล้วมะเขือเทศเนี่ยงอกง่าย สามารถรดน้ำแล้วก็วางเอาไว้ก็งอกได้เหมือนกันค่ะ
너와 함께 했었던 시간이 길었어.
อันนี้จะเป็นมะเขือเทศต้นที่เราเพาะเอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะ อันนี้จะเป็นข้างบ้านค่ะ ก็เริ่มมีผลผลิตบ้างแล้วนะคะ มีช่อดอกแล้วก็มีผลผลิตแล้วค่ะ
You baby.
อันนี้เราจะใส่ปุ๋ยสัปดาห์ละ1ครั้งนะคะ บางทีก็ประมาณ 15 วันครั้งก็ได้ค่ะ จะเป็นปุ๋ยคอกแล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์เม็ดค่ะ
헤 어졌던 수요일 밤이
สำหรับมะเขือเทศนะคะ ใบเนี่ยตรงช่วงด้านล่างลำต้นเนี่ยคือเราจะพยายามเด็ดออกค่ะ เพื่อให้โคนต้นเนี่ยเขาโล่ง แล้วก็จะได้ไม่เป็นที่อยู่ของพวกเพลี้ยหรือว่าแมลงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศเหมือนกันค่ะ
잊었다 생각했는데 추억이 잠시 널 떠올린 거야. Still really fine.
ถ้าเกิดว่าลำต้นเขาเริ่มที่จะสูงขึ้นนะคะ ก็ให้ใช้ไม้ ผูกกับช่วงลำต้นนะคะ แล้วก็พยุงไม่ให้เขาล้มนะคะ กิ่งจะได้ไม่หักค่ะ ต้นนี้สังเกตให้ดีๆ คือมันก็จะไม่ค่อยมีใบนะคะ แต่ว่ายังคงออกลูกอยู่เพราะว่า ยังใส่ปุ๋ยให้อยู่เป็นประจำค่ะ แล้วก็หมั่นเติมดินกลบบริเวณโคนต้นให้เขาด้วยค่ะ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게, yeah.
ต้นนี้นี่ลำต้นเริ่มเป็นสีน้ำตาลนะคะ ก็คือว่ามีอายุหลายเดือนแล้วค่ะ ต้นนี้ปลูกมาหลายเดือนแล้ว
수요일 밤이 기억나지 않
ต้นนี้จะเริ่มมีผลผลิตที่เป็นสีแดงแล้วนะคะ
조금은 서툴렀던 그래서 더 생각나나 봐. 자꾸 뒤척이게
ก็ค่อนข้างสูงค่ะต้นนี้ก็จะผูกกิ่งเขาไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อไม่ให้เขาล้มค่ะ
그랬었나 봐. 수요일 밤이 우리 헤어졌던 수요일 밤이 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤이 기억나. 우리 헤어졌던 수요일 밤이
ต้นนี้จะเป็นการปลูกในกระถางนะคะ ใช้กระถางประมาณ 10 นิ้วค่ะ ก็สามารถปลูกได้เหมือนกันค่ะ
I can control. I miss you baby. 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게.
유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah.
มะเขือเทศนะคะ นอกจากใช้เมล็ดในการปลูกแล้ว ยังสามารถใช้กิ่งเป็นการปักชำกิ่งได้ด้วยค่ะ
할 너를 상상하며 근데 왜 이런 생각을 하면서
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะฝากเอาไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเอาไว้ด้วยนะคะ
끝난 건지 너를
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ